สวัสดีทุกคนอยู่กับ Yukina Kumiko นะคะ วันนี้คูมิมาเปิดซีรีส์ mod ซีรีส์ใหม่นะ ก็เป็นซีรีส์ Minecraft Pokemon นะคะทุกคน งั้นเราไปเล่นกันเลยละกัน โอเค อันนี้ก็ลง mod แบบว่า แบบให้ใช้ชีวิตยากนิดนึงนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลย อันนี้ก็คือเป็นบ้านบ้านพักเล็กๆที่เราอาศัยอยู่กับ คนขายของนะ <laughs> เดี๋ยวเราเอาของที่จำเป็นมา อันนี้ก็คือเป็นที่กรองน้ำ เดี๋ยวเราจะเริ่มเตรียมตัวกันก่อนนะ อันนี้ก็เป็นของที่มันมีให้อยู่แล้วนะ แต่คุณมิจายังไม่เอาไป จะเอาไว้นี่ก่อน เอาไปแค่พวกโปเกบอล แล้วก็น้ำอาหาร พวกนี้นี่อาหาร อาหารพวกนี้ต้องย่างเอา แต่ยังไม่เอาไป เดี๋ยวคุณมิจะทำอันนี้แล้วกัน ทำขนมปัง มีแล้ว แล้วก็คำมันไปกิน โปเกบอลที่แบบว่าเริ่มต้นให้มาแบบตาม ตามเมืองนี่ก็คือเยอะนะ ก็คือไม่ต้องคราฟก็ได้อะจริงๆแล้วอะ โอเค แล้วก็ย่างเนื้อไปกินด้วย อันนี้ก็จะเป็นอาหารเหมือนกันนะ เอ๊ะ อืม วันนี้เป็นวันที่สดใสที่ไปแกะบ้างไปแกะ ทำไมแกะไปเยอะจังอะ คู่หูของคูมิก็จะเป็นน้องจิ้งจอกไฟนะทุกคน เอ่อ ถึงน้องจะตัวเล็กไปหน่อยก็ได้ เอ้า แล้วเนื้ออีกชิ้นหายไปไหนล่ะครับ ใคร ใครเอาเนื้อของผมไป สารภาพมา ไม่เนื้อได้มาไม่ครบอ่ะ หายไปไหนชิ้นนึงอ่ะ ไม่นะ เนื้อคูมิหายไปชิ้นนึง ไม่รู้หายไปไหน น่าจะกับ น่าจะบักดีดไปไหนแล้วก็ไม่รู้ช่างมันแล้วกัน แล้วรอกระต่ายย่าง เราต้องเตรียมอาหารโปเกบอลแล้วก็มี คูมิจะมาจับโปเกมอนในตำนาน แต่ไม่รู้จะครบทุกตัวหรือเปล่านะซีรีส์เนี้ย เป้าหมายหลักๆคือจับโปเกมอนในตำนานให้ได้เยอะที่สุดอะ อุ๊ย ได้แล้วได้แล้ว เนื้อย่าง อืม เนื้อกระต่ายย่าง ถึงจะดูเกรียมๆไปหน่อยก็ตาม แล้วก็มีมันย่างด้วย แล้วก็อันนี้เป็นอาหาร แล้วก็เก็บไปเลย ปึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะออกสำรวจแถวๆนี้ก่อน อุ๊ย เดี๋ยวนะ เราต้องเอากระเป๋าด้วย เหมือนจะมีกระเป๋าให้ นี่กระเป๋า แล้วก็ทำเตียง เป็นเตียงแบบพกพา เอ๊ะ เตียงแบบพกพาครับยังไงนะ มีลงหมอนมานะ เป็นเตียงแบบพกพาที่แบบวางแล้วก็จะแบบ จะนอนเลย ไม่ต้องทำแล้วกัน อืม เราไม่ได้จะออกไปไกลอะไรขนาดนั้น เราจะอยู่แถวนี้ก่อน กระเป๋าของคูมิ ใส่สะพายได้ด้วย สะพายแล้วมันมีไหม ไม่มีนะ อะไรกัน ซูซูซูด โอเค เราก็ วิจะตามหา เออ ลืมเรื่องอุณหภูมิไปซะสนิทเลย อายา ผมยังลืมเรื่องอุณหภูมิไปซะสนิทเลยทุกคนแป๊บนึงนะ ผมอาจจะต้องไปฆ่าน้อง ไม่ได้ฆ่า ต้องเรียกว่าไป battle กับน้องแกะเพื่อเอาขนน้องมาก่อนนะ อุ้ย เจ็บ เพราะว่าเราต้องใช้ขนน้องในการคราฟ เป็นเกราะ เพื่อไว้ป้องกันตัวเรา ง่ายๆคือเกราะกันหนาวนั่นเอง อยู่ไหนวะเกราะกันหนาว พอดี mod เยอะไปหน่อย หมายถึง mod อาหารน่ะ นี่ไง เราต้องหา ขนแกะมาทำเกราะกันหนาวก่อน เฮ้ย โอ้ย ติดอ่ะ ขอโทษนะครับ ขอโทษ ไปรีบไปตีน้องแกะก่อน ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเอายี่สิบเลย อย่างนั้นเหรอ อุ้ย เดี๋ยว มีเสียงอะไรแปลกๆด้วยเมื่อกี้นี้ มีอาหาร เดี๋ยวคุณมิจะลอง เอ่อ ว้าย หนาวแล้วอ่ะ แป๊บนึงก็หนาวแล้ว ลำบากแล้วสิ ลำบากแล้วล่ะ แป๊บนึงนะ คุณมิดันมาเกิดอยู่ในที่มันหนาวไง เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  คือมันหนาวมากอะ คือแล้วเวลาหนาวก็คือแบบว่าขยับตัวช้าด้วย โอเค ตายตรงไหนยังไม่เริ่ม คูมิคิดออกแล้วว่าคูมิจะไปเอาขนแกะที่ไหน แต่ตอนนี้ต้องรีบกลับบ้านก่อน ไม่นานวิ่งไม่ออก ไม่ คูมิกำลังจะตาย คูมิตาย เอาล่ะ คูมิคิดออกแล้วว่าขนแกะเอาจากที่ไหน <laughs> ขอโทษแล้วกันนะ แต่ว่าไม่มีทางเลือก เหมือนด้านบนมันจะเป็นขน เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า เออ ใช่หรือเปล่า ด้านบนเป็นขนแกะจริงหรือเปล่า ก็ไม่รู้แป๊บนึงนะ คูมิขอขออนุญาต ไปมองดูดีๆก่อน <sighs> ลงช้าจังเลยเนี่ย ขอโทษนะครับ คือขอไปยืนมองดูดีๆ มันใช่ขนแกะป่ะ มันไม่ใช่ขนแกะด้วยอ่ะแป๊บนึงนะ แล้วถ้างั้นเราจะทำยังไงดี มีอีกวิธีหนึ่งคือเราต้องไปตัดต้นไม้แล้วก็คราฟอันนี้ไปวางตามที่ที่เราจะไป งั้นไปหาต้นไม้กันก่อน เพราะว่าเวลาที่เราแบบว่าเจ็บอะเรา เอ้ย เวลาที่เราหนาวเราจะไม่สามารถขยับได้เยอะเลย ว้า ลง mod อันนี้ไปด้วย ตัดไม้ ไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่หนาวนะ โอเคได้แล้ว ได้ไม้มานิดหน่อยแต่ว่าต้องปลูกคืนด้วยนะ เดี๋ยวไม่มีต้นไม้ใช้ในครั้งหน้าๆ นี่นี่ปลูกไว้ ด้านหลังมีส่งต้นไม้อยู่ เริ่มหนาวแล้ว โอเคเข้ามาก่อน ก็ น่าจะไปตัดทันอยู่ไหมนะ ไม่แน่ใจ เพราะว่า Minecraft Pokemon จะไม่มีพวก monster อยู่แล้ว เพราะงั้นเราไม่ต้องกลัวตอนกลางคืน เรากลัวแค่อากาศก็พอ หนาวแล้วกลับ เนี่ยพอเวลาขึ้นสถานะหนาวแล้วมันจะวิ่งไม่ได้เลย ลำบากแล้วไส้ เราไม่เป็นไรหรอก อือชืบ ที่นี่ยังอุ่นอยู่ โอเค คุณมิจะต้องทำเป็นขวานก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวทำเป็นแอคด้วย เพราะว่าเราเดี๋ยวต้องไปขุด แล้วก็ อ่ะ มีไม้แล้ว แล้วก็คุณมิจำได้ว่าต้องใช้ถ่าน ก็ขอยืมถ่านนี้มาก่อนละกัน ทับอย่างนี้หรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่เหรอ ทำยังไงอ่ะ ไม่นับมันครับยังไงอ่ะ เอาหนึ่งนะทุกคน ไอ้คบไฟอ่ะ อ๋อ ต้องใช้ไม้สติ๊กด้วย ไม่ได้ดิ มันไม่พอ มันไม่พอ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราออกไปตัด ตอนคืนจะหนาวกว่าเดิมแต่ไม่เป็นไร เอิ่มเพอจุมนะ ไม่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  ตอนนี้มีไม้สติ๊กอยู่ครับ ปึ๊บ เป็นตะขะเป็นกระชังดักปลาของชาวบ้าน แต่เราก็ไม่เป็นไรหรอก น้องแกะ สู้ทันไหมอ่ะ ดูค่ะ สู้ไหวหรือเปล่าก่อนที่จะสู้ทันหรือเปล่าอ่ะ โอ้ยติดไฟฟ้า โอ้ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหวไหวโอเค ให้ขนแกะมาต้องรีบกลับแล้ว ก็จะลำบากนิดนึง เอ้ย ว้า โอเค แต่เราไม่ตาย ฮ่า โอเคดีขึ้นแล้ว ต่อไปก็เอาอาหารมากินดีกว่าอาหารก็ขนมปังมีไหม แต่ว่า เราต้องไปเอาน้ำมาเพราะตอนนี้น้ำมันหมดแล้ว วิ่ง วิ่งไปจ้วงน้ำแล้วก็กลับเอง เอ เย่ไป ว้าย หนาวสุดๆจริงๆที่นี่ โอเคเราต้องเอามากองก่อนนะ แบบนั้น ตอนนี้เราพอจะทำอะไรได้บ้างไหม เราได้ขนแกะมาสี่อันน่าจะพอทำรองเท้าได้ รองเท้าขนแกะ แต่มันคนละสีได้ไหมได้โอเค แต่รองเท้าขนแกะไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้องไปรักษาก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้น้องต่อสู้มาแล้วน้องติดสถานะ อยู่ เอาไปหาคุณหมอสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับ แล้วก็ อุ้ยไม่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 อะไรอย่าซนอย่าซน ผมคิดว่าตอนเช้ามันน่าจะอุ่นกว่าตอนกลางคืนคิดว่านะแล้วแน่นอน จึ๊บ โอเค คุณมีได้ไม้มาแล้วแบบนี้แล้วก็ไม้ อันนี้ด้วย เอ๊ะ มันไม่ได้ทำอย่างนี้หรอ มันทำไงนะ ขออีกที อ่ะ ผิด แบบนี้ อ๋อ แบบนี้นี่ไง ได้แล้ว โอเค แล้วก็ดูน้ำ เห็นน้ำเรียบร้อย โอเค เรียบร้อย ไปกัน เรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่อยู่ก็คือไปตี ไปตีแกะ ไปตีหลอกแกะ ที่เราจะสู้ไหว เอ่อ ไหวไหมอะ โอ้ย อุ้ยน้องเตะ ทีหนึ่งไปเปล่านะเราอะเอ้ย เกือบตาย คุยจะตุย คุยจะตุย อุ้ย น้องตุยก่อน ตัวนี้ได้ โอ้ ตัวนี้ได้ขน และแถมได้นี้ด้วย แล้วก็น้องไปรักษานะ ก็คือต้องทนหน่อยนะ เฮ้ย แล้วเราก็ไปหาแกะอีก ได้ไงเจอแล้ว แกะสายฟ้า อุ้ยเลเวลเก้า เจ็บแน่เลย โดนสถานะสายไฟก็ คือโดนสถานะสายฟ้าแล้วน้องรู้สึกเหมือนน้องแบบว่าจะตี ไม่ค่อยออก เย่ เราชนะ ได้คนแก่มาแล้ว น้องเจ็บหนักแต่แบบ แต่เรากำลังจะตาย ชาวบ้าน อุ้ยอุ้ยไม่นะ โอเค เอาหน้าอ่างไฟ โอเค ได้ได้เนื้อเพิ่มอีกชิ้นย่างเลยละกัน เนื้อแกะ เนื้อแกะแสนอร่อย แล้วเราก็น่าจะได้ อ่า ได้ได้ไหม ไม่ได้ น่าจะได้หมวก โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมันกลายเป็นหมวกเชฟคะล่ะ ไม่นะ หมวดมันทับกัน ไม่ หมวดมันทับกัน ไม่ใส่นะ บอกก่อน มันไม่ได้ช่วยกันหนาวอ่ะ ไม่นะ เสียคนแก่ไปฟรีเลยอ่ะ เสียดายมาก ก็ว่าเมื่อกี้ว่ารูปทรงแปลกๆ อ้อ โอเค เดี๋ยวเราไปตีใหม่นะ ไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าตัวอ้วนนี้ได้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวลอง ไอ้เจ้าขนแกะครับ อุ้ย ลืม เล่นหนังสัตว์แทน หนังสัตว์ก็น่าจะจำเป็นอยู่นะ สวัสดีค่ะคุณหมอ คุณหมอจอย ขอคิวหน่อยได้ไหม อะ ในจุกแล้วเหรอ อุ้ยโดนหักฟาดมาทีนึง ได้กระดูกแพ้ตัวนี้หนาวอีกแล้ว คูมิคิดว่าคูมิต้องวางแคมป์ไฟไว้ด้านนอกสักอันหนึ่งแล้วล่ะ ช่วยไหม ไม่ช่วย ก็คือถึงวางไว้ด้านนอกมันก็ยังเย็นอยู่ดี โอ้โอ ก็คือแบบว่ามันเป็นด้านนอกอะนะ มันก็ยัง เย็นอยู่ดี โอเค ไม่เป็นไร เล่นยากขึ้นหน่อย ยังเล่นได้อยู่ อุ้ย เนื้อกระต่ายย่าง อร่อยดี ถึงจะไหม้ไหม้ไปสักหน่อย ตอนนี้เดี๋ยวคุณมีขอเน้นรีเรื่องก่อนละกัน แล้วก็ซีรีส์นี้เปิดวีไม่ได้นะทุกคน เพราะว่ามันหนัก <laughs> มันหนักมาก จูจิ ดื่มน้ำ อ่า โอเค น่าจะประมาณนี้น่าจะพอแล้ว ก็ไป แกใส่ไฟ โอ้ย หนาว มันก็ต้องวนเวียนวนวนเวียนเวียนวนแบบนี้สักหน่อยนะ คุณมีว่านะ มีเอาเจ้านี่ออกดีกว่า โอเค อันนี้คือครูมีเข้ามาในบ้านทันนะ มันก็เลยไม่เจ็บ แต่ว่าน้ำหมดอีกแล้ว อ่า เดี๋ยวต้องทำขวดน้ำเพิ่ม ไปหาหนังเพิ่ม ตักน้ำ อึฟแล้วก็สู้กับ นี้ ช่วงแรกก็จะวนเวียนอยู่กับน้องแก่นี่หน่อยนะ อืมโอเค ต่อไปก็ตัวนี้ อุ๊ย ใช้ skill ผิดแต่ก็ยังใช้ได้อยู่น้องเป็น normal ตีได้ตีได้ โอเคน้องตุย อุ้ยหนาวแล้ว ไม่น่าหนาวแล้ว เออไม่ได้แดกฉันหรอกบอกเลย ฉันทำไวยิงกระลิง โอเคได้แล้วต้องใช้ หนังประมาณสามอันนะเพื่อที่จะ ทำอันนี้ กระติกน้ำเพิ่มอ่ะ รอหาตีต่อ อุ้ยตัวนี้เลเวลสิบเลยอ่ะเลเวลห้า ไม่เจอน้องแก่กลมแล้วอ่ะ โอ้รีบกลับบ้านด่วน รีบกลับบ้านด่วนหนูเดี๋ยวแก่เพียบเลยแต่แบบหนาวอ่ะเข้าบ้านก่อนละกัน อุ้ย โอ้ย โดนด้วยสองพวก โอเค มันต้องคอยเติมน้ำเติมอาหาร ไม่งั้นน่าจะเจ็บอยู่ อืม ก็น่าจะทำกระติกน้ำได้แล้วนะ เอ้า ข้าผิดเหรอ ไม่ได้ทำอย่างนี้หรอกระติกน้ำอ่ะ นี่ข้ากระติกน้ำอีกอะ เนี่ยติกน้ำ อ๋อใช้สี่อันมีจำผิด นี่โอเค แต่เดี๋ยวครูมีก็ไปเติมน้ำมา เพิ่ม ครูว่าเดี๋ยวต้องครับมาไว้ในนี้สักอันหนึ่งแล้วเพราะว่าอันเนี้ยทุบไปก็น่าจะไม่ได้แล้วปะ เออเออไม่ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวครูมีตัดไม้ด้วย ตัดไม้ก่อนอย่าเพิ่ง อุ้ยหนาวแล้ว จับ ฮึบปุ๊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 บ ต้องเอาแคมป์ไฟอ่ะมาตั้งด้านนอกด้วย โอ้ย ก็ต้องต้องแบบว่าวางแคมป์ไฟ วางไฟว่ะ วางแคมป์ไฟหลายๆที่แล้วล่ะ ปึ๊บปึ๊บ นี่แบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นนะเราจะลำบากเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกมากๆเลย งั้นแคมป์ไฟ งั้นคุณมีขอวางแคมป์ไฟไว้ตรงไหนดีนะ อืม ด้านในแล้วกัน <laughs> บอกว่ามันจะอุ่นนะ แล้วก็ไว้ตรงบ้านนี้ด้วยหนึ่งอัน งั้นตรงนี้ เพราะว่ามันอยู่ด้านในมันน่าจะช่วยทำให้อุ่นได้ ดื่มน้ำด้วย เอาล่ะ อ่า คุณวิ่งเดินมาเติมน้ำเลย เฮ้ยตัวพวกนี้ตัวอะไรวะ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะเนี่ย เอาเดินไกลอ่ะ แกะมันเกิดไกลจัง เกิดใกล้ๆหน่อยดิ เพราะเวลาแบบว่าเราหนาวแล้วเราเดินช้า นายจะฆ่าเราจะชัดเลย เองชั่ว เมื่อกี้เห็นแก่นะตัวหนึ่ง ไม่ แล้วซัดหน้าน้องทุกตัวที่เราเจอ อุ๊ยติดสถานะ โอ้ย คุณมิจะจะบอกว่าคุณมิมีโปเกมอนที่คุณมิเกลียดอยู่มันอยู่เว้ย มันเป็นโปเกมอนที่สามารถใช้ skill แบบว่าไอเนี่ยได้อะ skill เอ่อ ที่มันหลับอะ sleep อะโคตรเกลียดเลย แบบ มีทุกตัวใช้ทุกตัวไม่ต้องสู้แล้วแม่ง ตัวนี้น้องได้กระดูก คุณมิกล่าวว่าคุณมิจะไปอยู่บ้านที่เป็นแบบว่า อ่า คูมิอยากไปอยู่โซนซากุระเพราะว่าอันนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ นะ ไม่อยากไปดูซากุระ ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าโปเกมอนแบบไหนถึงจะไปเกิดอยู่ที่นั่นนะ แต่น่าจะเป็นโปเกมอนพืช แบบเป็นดอกไม้อะไรพวกนี้ คิดว่านะ เอ๊ะอันนี้ที่ปรุงยานี่ เออ อ๋อ เออเดี๋ยว อะ เดี๋ยว อุ๊ย ใส่กลางคันได้ด้วย แล้วออกมาเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้มันใช้เครื่องปรุงยาแบบนี้แล้วเหรอ เมื่อกี้เห็นตรงนี้ สู้ เพื่อ เพื่อที่จะรอดออกจากที่นี่ไป อุ๊ย ไม่ได้ดม ไม่ได้จะดม เก็บมา เก็บมาของกินทั้งนั้นด้วย นี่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  ฮ่า อุ่น ไม่รู้ว่าต้องใช้กี่อันนะ จะพยายามเอาไปให้เยอะที่สุด อันนี้ครูมีก็เน้นเป็น mod อาหารอีกแล้วนะทุกคน ก็ mod แบบว่าของแต่งบ้านนิดหน่อยเอามาสร้างบ้านสวยๆ แต่ว่า quest หลักของเราก็คือตามหาโปเกมอนในตำนานนะนะเรื่องสู้ยิมเนี่ยครูมีไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเรื่องสู้ยิมเนี่ยไม่ต้องรีบก็ได้ แบบโปเกมอนเราเลเวลสูงๆแล้วค่อยไปสู้ก็ได้ยิมอะอุ้ย น้องหนอนน่ารักมาก แต่เราสู้ไหวหรือเปล่าโอ้คุณตีไม่เข้า ตีไม่เข้าเลยจ้า <gasps> คุณมีขอโทษ พี่ขอโทษที่ทำน้อง น้องบาดเจ็บสาหัส โอ๊ย น้องแบบสู้สุดใจมากตอนเนี้ย มิเองก็เช่นกัน ตัวนี้ชุ่มบอกไว้ยา แล้วก็น้องแกะอยู่ตรงนู้น อุ้ยเราเวลสิบสี่สู้ไม่ไหว คือแบบว่า Minecraft Pokemon เวอร์ชันเนี้ย มันอัปเกรดมาแล้วมันมีหมู่บ้านใหญ่ๆด้วยนะ มิบอกก่อนเลยแบบแบบหมู่บ้านใหญ่มาก แบบประชากรคนก็เยอะด้วย เป็นเหมือนเมืองใหญ่ๆเมืองนึงเลยอะ คีอุ่น อุ้ย ไม่ว่าเดี๋ยวขึ้นไปครับชุดก่อนดีกว่า กระเป๋าถือเอาก็แล้วกัน เพราะว่าไม่รู้สึกว่าสะพายไปมันก็ไม่ได้ช่วยให้เห็นหรืออะไรมากขึ้นเลย เอ๊ะ หวังว่าจะช่วยให้ ไม่ค่อยหนาวนะ